สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาช้านิดนึงนะคะ เนื่องจากตื่นสายทุกคนก็เลยคลิปมันก็จะเลื่อนๆหน่อยนะทุกคนเอาละวันนี้นะคะ เข้ามาเล่นเกม Plant versus Zombie Hero นะคะ Challenge Mode ประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือน ห้า สองห้าหกห้า จ้า มาเข้ามาวันนี้ได้เล่นเป็นซอมบี้ด้วยนะคะ ได้เล่นเป็น Professor Brainstorm นะคะ Professor Brainstorm เนี่ยจะมี skill สี่ อัน อันแรกชื่อว่า Summoning นะคะ ตัวแรกก็คือสร้าง Random Zombie นะคะ ที่มีมูลค่า สอง สมองหรือต่ำกว่านั้นนะคะ ใน หนึ่ง เลนค่ะ อันที่ สอง ชื่อ Telepathy นะคะ จั่วการ์ดขึ้นมือ สอง อันค่ะ อันที่ สาม Dance Off นะคะ สร้าง Backup Dancer สอง ตัวนะคะ ใน Random Lane นะคะ ที่มีมูลค่า damage หนึ่ง เลือด หนึ่ง จ้า อันสุดท้าย Eureka นะคะ ก็คือจั่วการ์ด สาม การ์ดขึ้นมือค่ะ และนี่ก็คือ skill ของ Professor Brainstorm ค่ะ เอาละวันนี้นะคะ เกมนี้เขาบอกว่าทั้ง Plant แล้วก็ซอมบี้นะคะ ในในทุกๆ turn เนี่ยก็จะได้เอ่อ extra sun นะคะ แล้วก็แล้วก็สมองได้ดวงอาทิตย์เพิ่ม แล้วก็สมองเพิ่มนะคะ ในแต่ละหนึ่ง turn เออในแต่ละ turn ก็คือจะได้เพิ่มมาพิเศษอีกหนึ่งอัน โอเค เราไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้เล่นกับใคร Chompzilla versus Professor Brainstorm ค่ะ วันนี้อยู่เล่นอยู่ใน University ของซอมบี้ด้วย ในมหาลัยซอมบี้ โอเคปะดีการ์ดดี จัดไป นี่ไง จะได้สมองพิเศษ แล้วก็ทางนู้นก็จะได้ดวงอาทิตย์พิเศษ อะ ตอนแรกเรายังไม่เล่นอะไรนะ โอเค ตัวนี้ต้องรีบจัดการนะคะ ตัวนี้นะ ชื่อ Lily of the Valley นะคะ ตัวนี้เนี่ย เมื่อเล่น plant บนที่สูงนะคะ plant ตัวนั้นจะได้ damage บวกสองเลือดบวกสองดังนั้นเราจะต้องรีบจัดการตัวนี้ก่อนค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมาเล่น plant ตัวนี้แล้ว plant ข้างบนนี้จะโหด โดยการสอง damage ใส่ตัวนี้เลย เรียบร้อย อ่ะ แล้วเราก็ใช้การ์ด Backup Dancer ด้วย สร้าง Dancer สองตัว ยิง ยิง โอเค อุ้ยอุ้ยโอเค เมื่อกี้มือไปโดนไหม เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะลงซอมบี้ตัวนี้นะคะ ชื่อ Quasar Wizard นะคะ ตัวนี้พอลงปุ๊บเนี่ย ถ้าข้างๆมีซอมบี้ก็จะจั่วการ์ดที่เป็น super power ขึ้นมือให้เราค่ะ เราจะวางไว้ตรงนี้ มันจะจั่วการ์ด super power ให้เรา อ่ะ ได้ซ้ำเว้ย <laughs> แล้วก็ลงตรงนี้ อ่ะ จั่วให้เราอีก ข้างๆเป็นซอมบี้ไง โอ้โห การ์ดดีทั้งนั้น เป็นของซอมบี้ เอ่อ เป็นของซอมบี้ฮีโร่ตัวอื่นนะคะ เป็น super power ทางนู้นนะคะ ลง ลง plant มาตัวหนึ่งแล้วก็ทำลาย ทำไมมันไม่เลือกทำลายตัวที่มันมีสอง damage วะ bot มันก็แปลกๆนะ โอเค เรายิงสองไป อ่ะ ยิงไป ตัวนี้มี skill strike two นะคะ ดูจาก อ่า ตรง damage มันจะมีสีฟ้าๆอยู่ อ่ะ มันฮิวเลือดนะคะ ทั้ง plant แล้วก็ plant hero ด้วย อ่ะ โอเค ต่อไป ในมือเรามีแต่การ์ด trig ทั้งนั้นเลยทุกคน ดังนั้นเรายังเล่นซอมบี้อะไรไม่ได้ แต่การ์ด trig ของเราเนี่ยดีๆทั้งนั้นเลย นั่นไงไอตัวนี้มาอีกแล้ว โอ้มันก็แปลกนะทำไมมันไม่ลง plant ข้างบนนี้ มันแปลกจริงๆด้วยทุกคน อ่ะก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดการตัวนี้ก่อนค่ะ จัดการตัวนี้ ป๊าบ ตายนะคะ skill ที่เราใช้เมื่อกี้คือจัดการ plant ที่มี damage ต่ำกว่าสี่นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเราจะ เราจะยิง bonus attack ยิงไป เออเพื่อพอตอนโจมตีเนี่ยมันจะได้ตายแล้วก็ใช้ backup dancer อีก เรียบร้อยค่ะ อ่ะ สองหนึ่งสองตัวนี้แลกกัน ทางนู้นยิงทะลุเข้ามา เรียบร้อยค่ะ ต่อไป เออเรายังไม่ลงบาเรลถังนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะลงไปฟรีแล้วมันจะไม่ลง plant มาตีตีถัง ดังนั้นเราก็ปล่อยไปก่อน อ่ะทางนู้นลงกล้วยมา กล้วยนี่ค่อนข้างโหดนะทุกคน โอเค เดี๋ยวมาอธิบายก่อน ตัวนี้นะคะ Apple Saucer นะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าทางนู้นมีดวงอาทิตย์นะคะที่หก หกดวงอาทิตย์ขึ้นไปนะคะ มันจะมี skill Strike Two เข้ามา ซึ่งทำให้ยิงทะลุเข้ามาสู่ฮีโร่เราได้เลย ส่วนตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Banana Saurus Rex นะคะ ตัวนี้มี skill Double Strike คือยิงสองรอบถ้าไม่ตาย แล้วก็มี skill Dino Roar นะคะ ทุกครั้งที่มีการจั่วการ์ดเนี่ย damage จะขึ้นบวกหนึ่งและบวกหนึ่งค่ะ ดังนั้นเราจะ ทำอะไรไม่ได้ทุกคน เราใช้จั่วการ์ดสอง สองการ์ดขึ้นมือก่อน โอเค อ่ะเราป้องกัน damage เอาไว้ฆ่าไม่ได้นะคะฆ่าไม่ได้เพราะว่าเรามีแค่สอง damage นะคะ ทางนู้นมีสาม damage ก็ยังทำไม่ได้ แต่ว่า แต่ว่ากัน damage เอาไว้หนึ่งรอบก่อน และอีกรอบหนึ่งมันก็จะเข้าฮีโร่ค่ะ นั่นไง มาแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะใช้ถังนะคะ ถังเนี่ย เมื่อถูกโจมตีปุ๊บเนี่ย จะโดนหนึ่ง damage ด้วยทุกคน ฝั่งฝั่งตัวนี้ก็จะโดนหนึ่ง damage แล้วตัวนี้ก็จะตายนะคะ อ้าว มันปูพื้นว่ะ แย่เลย มันปูพื้นอย่างนี้ เราก็จะต้องใช้อย่างนี้ทุกคน ทำลาย plant ที่มี damage สี่ขึ้นไปกับตรงนี้ก่อน โอเค ส่วนตัวนี้นะคะ เราจะจัดการสอง damage สอง damage ใส่ตัวนี้ก่อนดีกว่า อุ๊ยอย่างนี้ถังก็ไม่แตกดีวะ โอเค จัดการไปเลย ไม่เป็นไร อ่ะมา ยิงไป ทางนู้นทะลุเข้าซอมบี้ แล้วก็จั่วการ์ดสองใบค่ะ โอเค อ่ะต่อไปนะคะ เราจะเล่นการ์ดบาเรลนะคะ ที่แน่ๆเราควรจะลงอะไรก็ตามตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้กัน plant ที่มันมี damage มาตรงนี้ ตัวนี้นะคะ พอลงปุ๊บจะสร้างหนึ่ง damage ให้กับทั้ง plant และซอมบี้เลย ยิงปุ๊บระเบิด อ่า ตัวนี้ขึ้นมา แตก โอเค เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้ตาย เอาทางนู้นไม่เล่นอะไรเลยเหรอ งั้นเราก็เล่นตัวนี้ อันนี้เพิ่มสมองให้เรา ในทุกๆ turn อายิงตัวนี้ติด block meter ค่ะ ซอมบี้ที่อยู่บน ground lane ลบหนึ่งเลือดลบหนึ่ง damage ลบหนึ่งโอเค ตอนนี้ยังไม่เล่นอะไรทั้งสิ้นนะคะ เรามีการ์ด trick ที่สามารถลงซอมบี้ได้ รอดูว่าทางนู้นเขาจะเล่นอะไรมา มันลงตัวนี้ทุกคน โอ้โห bonus attack ด้วยปึ๊บ โอเค เรารีบลงซอมบี้ตรงนี้ด่วนเลย อ่ะ แล้วก็ลงตัวนี้นะคะ ตัวนี้พอลงปุ๊บนะคะ จะยิง auto ทุกคน หก สี่ ต้องลงทุกคน ไม่งั้นเราอาจจะเพได้ อ่ะ เรายิงเข้าไปสี่ ตัวนี้แลกกัน อ่ะ ตัวนี้ยิงเข้าไปสาม โอ้โห ยังไงดีล่ะนี่ อ่ะ ยังไม่ลง เรามีการ์ดตัวนี้นะคะ teleport นะคะ เอาไว้เล่นซอมบี้ตอน trig การ์ดได้ trig turn ได้ อ่ะ โอเค เราชนะแล้วค่ะ Shy Crusher Viking นะคะ ตัวนี้มี skill Blue Eye นะคะ อ่ะ วางไว้ตรงนี้ ปึ๊บ ติด จั่วการ์ดสองใบ เดี๋ยวตัวนี้ยิงเข้าไปก็ตายแล้ว โอเค เรียบร้อย วันนี้นะคะ เราชนะเพราะว่าบอทอ่อน <laughs> บอกเลย ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ วันนี้อาจจะตะกุกตะกักนิดนึง นิดนึงนะ ฉันเพิ่งตื่นนะ <laughs> โอเค เจอกันใหม่part หน้าจ้า บ๊ายบาย